สวัสดีครับ วันนี้ก็ กลับขอนแก่นกะทันหันนะครับมาวัด อะไรสักอย่างที่กาฬสินธุ์ ก็ เป็นสถานรักษามะเร็งนะครับ ก็มีคนป่วยอยู่เยอะเหมือนกัน ไม่ได้เยอะ นิดนึง ก็ สถานที่ก็โอเคนะครับ ก็พาพ่อมารักษาตัว นี่เป็น โรงต้มยานะครับนึกว่าอะไร บรรยากาศดีครับ เหมาะกับการรักษาตัวอยู่นะครับ ป้านอนอยู่ข้างใน ก็ ไม่คิดเหมือนกันว่า ป้าแกจะ อาการทรุดเร็วเหมือนกันนะครับ หายไหม ก็คงแล้วแต่ อนาคตนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อให้ไม่หายก็ขอให้ เจ็บน้อยที่สุดแล้วกันครับ ก่อนแกจะไป ไม่รู้จะพูดอะไรปวดหัว เมื่อย ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ